ค่ะ ทีนี้ยายดาวิ่งมาถึงแม่น้ำแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ข้างหลังยายดาเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัวอะไรแหละแต่เรารู้มันเป็นสัตว์สี่เท้าแน่ๆแหละที่มันกำลังวิ่งตามยายดามานะ ยายดาก็กลัวมากเลยตอนนี้พอเรามาถึงแม่น้ำปุ๊บเนี่ยตอนแรกที่เรามาแม่น้ำเราก็เห็นเป็นแม่น้ำธรรมดานะ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แม่น้ำธรรมดานะ ทำไมรู้ไหม ระยะทางที่เราวิ่งมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงโหยหวนได้ยินเสียงอะไรที่มันน่ากลัวมากๆเลยจนมาถึงแม่น้ำเนี่ยตอนแรกที่เรามาเราไม่ได้เห็นผีสักตัวถูกไหมเราไม่เห็นเลยเรานอกจากเห็นเปรตถูกไหม ปรากฏว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ยายดาเห็นตรงข้างหน้าเนี่ยคือแม่น้ำเนี่ย มันมีผู้ผีผู้หญิงนะ ยืนกันเต็มเลยนะแต่มันไม่ได้ยืนนะมันลอยอยู่แถเหมือนกับมันอยู่ในน้ำอ่ะแล้วตัวมันลอยเว้ย มันลอยกันเยอะมากเลยแล้วทีนี้เราจะกล้าลงได้ยังไงอ่ะเราก็ไม่กล้าลงไงเรารู้แต่ว่าเราต้องลงไปใช่ไหมเพราะเราจะต้องผ่านแม่น้ำนี่ไปเพื่อจะข้ามอีกฝั่งหนึ่งไอ้ข้างหลังมันก็กวดเรามา เราก็อูตัดสินใจไม่ถูกเลยถ้าเรายืนอยู่ไอ้ข้างหลังมันก็กวดทันไอ้ไอ้ที่ในแม่น้ำนั้นมันก็มันก็เหมือนกับมันยืนรอเราเลยอ่ะ เราไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็มองมองไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในแม่น้ำอ่ะนะมองแล้วเราก็มองจ้องตามันนะเว้ยแต่เนี้ย ไอ้ความที่เรากลัวบอกว่าเราก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไง ตอนที่เรามาเราเหมือนกับเราเดินใต้น้ำไงตอนเนี้ย พอเราลงน้ำเว้ยตอนเนี้ยเราจมน้ำเลยพอเราจมน้ำอ่ะมันเหมือนกับเราแบบกำลังยังไม่ถึงอ่ะนะเราก็อยู่ประมาณระดับเนี้ยแล้วไอ้ผีที่มันอยู่ในน้ำอ่ะตอนเนี้ย ตอนแรกเราไม่เคยเราไม่ได้เห็นมันนะแต่ตอนนี้ เยอะมากเลยในน้ำอ่ะ มันเหมือนมันพยายามจะเดินเข้ามาหายายดาเว้ยตอนนี้มันมันเดินเดินเข้ามากัน ยายดานะก็นึกว่าโหใส่ฉันจะไม่รอดแล้วงานเนี้ย ถ้าเกิดเจอไอ้พวกนี้มันเราก็นึกว่ามันจะต้องมาดึงเรากดเราให้จมน้ำแน่ๆเลยและไอ้ข้างหลังนี่ก็ตามเรามาติดๆปรากฏว่าไงรู้ไหมปรากฏว่าไอ้ตัวข้างหลังอ่ะ กับไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้มันทำยังไงนะมันเหมือนกับไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยมันวิ่งมานะมันมาหาไอ้ตัวผีที่อยู่ในแม่น้ำอ่ะ แล้วมันก็มาประสานร่างกันเว้ย ยายดาบอกโอ้โหมันสยองนะแล้วทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเอาข้างหลังเราอ่ะมันไม่มีอะไรกวดแล้วใช่ไหมแต่นี้เรายังไม่ได้จมน้ำไงเราก็คิดมันเป็นไรเดี๋ยวฉันจะคานใต้น้ำก็ได้ฉันว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก่อนที่จะคานเราก็กลัวไงเราก็กลัวเราก็เลยชี้หน้านะชี้หน้าไอ้ไอ้ ที่ข้างหลังมันวิ่งมาประสานกับไอ้ตัวที่อยู่ในน้ำมันนะที่เป็นผีผู้หญิงอ่ะ ยายดาก็บอกว่า เนี่ยนะ ถ้าทำอะไรฉันนะแล้วถ้าเกิดว่าฉันตายนะ แกกับฉันน่ะได้หยุมหัวกันทุกวันแน่ๆ คือความกลัวไงมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราทะเลาะกับผีไว้ เราก็บอกว่า ถ้าถ้าเกิดว่าทำอะไรเราทำอะไรยายดาวันนี้นะถ้าถ้ายายดาตายอ่ะบอกได้เลยนะ เธอฉันนะต้องได้เจอกันทุกวันอ่ะได้หยุมหัวกันทุกวันแน่ๆนะฉันไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำให้ฉันตายวันเนี้ย บอกฉันจะกลับบ้าน ปรากฏว่าไอ้ผีเนี่ยที่มันยืนอยู่ในแม่น้ำใช่ไหม ยายดาก็คิดคิดแบบคิดตื้นนะนะ เราก็ว่ายน้ำไม่เป็นไงเราก็เลยใช้วิธีคานนะคานใต้น้ำอ่ะ แต่ครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนตอนที่เรามานะตอนนี้เราสำลักน้ำนะ แต่เราก็ไม่ไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องหายใจนะเราไม่ได้หายใจนะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราคายคานใต้น้ำได้โดยที่เราไม่ต้องหายใจอ่ะเราก็คานไปเรื่อยๆไว้คาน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 ไป ปรากฏว่าเราก็ไปเห็นไอ้ไอ้ตีนผีที่มันยืน <laughs> เราก็พยายามคานหลบอะนะเพราะมันก็คงหาเราไม่เจอไงเราก็คานคานคานแล้วเราก็คานขึ้นไปแล้วตัวเราก็เลอะขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะแล้วเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ผีเนี่ยมันก็แบบมีสมุนของมันนะนะมันก็ร้องโหยหวนกันอยู่บนฝั่งอ่ะ เราก็นึกกันนะว่าเฮ้ยเราจะรอดไหมวะเนี่ยปรากฏว่าพอเราขึ้นน้ำปุ๊บเราก็ต้องรีบวิ่งไงตอนนี้พอขึ้นมาปุ๊บนึกออกไหมแม่น้ำอ่ะมันจะเหมือนกับมันจะเป็นคล้ายๆ slope ลงมามันจะเป็นตลิ่งอะไรเงี้ยน่ะ ยายดาก็รีบวิ่งไงด้วยความเร็วไงแล้วไปสะดุดรากไม้ไว้ ปรากฏว่าพอเราเหยียบรากไม้น่ะตัวเราที่เราคานใต้น้ำอ่ะเราเลอะโคลนไง มันก็เลยทำให้ยายดาน่ะ ลื่นไงลื่นแล้วก็กิ้ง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 ลงมา พอกิ้งลงมาปุ๊บเนี่ยตัวเราอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะแช่อยู่ในน้ำแล้วนะ แต่มือเราอ่ะยังเกาะรากไม้อยู่ไงเพราะเรามีความรู้สึกว่า แต่เนี้ยเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่รู้ว่าเราอ่ะกิ้งมาเนี่ยเราหันไปถูกทิศถูกทางหรือเปล่าถ้าเราหันไปทางทิศที่เราวิ่งมาเนี่ยเราก็คงต้องกลับไปอยู่ที่เดิมอ่ะเราก็คงต้องกลับไป หาท่านพญายมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทำอะไรไม่ได้อ่ะไม่กล้าลืมตาด้วยไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมา ก็ฟุบหน้านะแล้วก็ร้องไห้อ่ะ ร้องไห้เพราะทำไมชีวิตเรามันต้องเป็นอย่างเงี้ยและอีผีเนี่ยมันคงจะเดินเข้ามาหาเราในไม่ช้านี่แหละอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้น ปรากฏว่าขณะที่เรายายดาร้องไห้อยู่อ่ะ ยายดาก็ได้ยินเสียงอยู่เสียงหนึ่งนะ เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆบอกว่ายื่นมือมา ยายดาว่าใครวะนึกในใจนะใครเนี่ย ก็ไม่ยอมยื่นปรากฏว่าเสียงนั้นก็พูดขึ้นบอกว่ายื่นมาเร็วๆจะเช้าแล้วเดี๋ยวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ยายดาก็บอกว่าก็ไม่กล้าพูดเขาก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อเองนะ ไหว้หลวงพ่ออยู่ทุกวันเนี่ยหลวงพ่อมาช่วยแล้วรีบยื่นมือมา ไอ้เราก็คิดว่าอาจจะเป็นผีมาหลอกเราไงเราก็ไม่กล้ายื่นไง เราก็บอกว่าถ้าเป็นหลวงพ่อจริงอ่ะ หลวงพ่อเป็นยังไงอะไรผมบอกก็หลวงพ่อก็ตัวปุปุไงก็ไหว้อยู่ทุกวัน เราก็เออใจชื้นนะเออจริงเว้ยเราไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อเขาตัวเขาปุปุไงแล้วหลวงพ่อก็บอกรีบยื่นมือมาหลวงพ่อตัวปุปุเขาขุดหลวงพ่อมาหลวงพ่อเป็นพระสมัยสุโขทัยหรือพระหรือพระขุดมาจากสุโขทัยเนี่ยยายดาก็จำไม่ไม่ค่อยเคลียร์นะ ปรากฏว่ายายดาก็ว่าเอาวะก็เลยไม่มีอะไรจะเสียก็แค่ยื่นยกมือขึ้นแต่ยังไม่ทันจะยกมือขึ้นไปแบบสุดนะ เราก็รู้สึกว่ามีผ้าอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นสีขาวอะมาตวัดข้อมือยายดานะแล้วก็ชากยายดาแบบอย่างแรงเลยแต่ว่าเหมือนยายดาเนี่ยลอยตามหลังท่านนะยายดาเห็นเป็น พระอะแต่ว่าท่านนุ่งห่มขาวนะแล้วท่านนั่งขัดสมาธิอะแล้ว ตัวท่านก็มีผ้า เป็นสีขาวเนี่ยตวัดดึงข้อมือยายดาไว้ แล้วก็เหวี่ยงยายดาตุ๊บ ตอนเนี้ยยายดามาอยู่ตรงไหนรู้ไหมอยู่ๆกระเด็นมาอยู่ตรงระเบียงห้องที่ยายดานอนเว้ยแล้วตัวเราอ่ะก็ไปกระแทกกับเล้าไก่ไง ตอนนั้นมันคงวันตรุษจีนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ระเบียงนะจริงๆมันไม่ได้มีไก่นะแต่มันคงใกล้ตรุษจีนอ่ะแล้วยายดาก็ไม่รู้ว่าอาผู้ชายเนี่ยเขาเอาไก่มาขังแล้วเขาก็เอาไม้มาตีตีไว้ ยายดาก็เห็นเฮ้ยนี่มัน ไก่นี่หว่ามันกรงไก่ยายดาก็มองมันมีไก่อยู่สองตัวตัวหนึ่งสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งสีดำอีสีดำมันจะมีขนเลยไม่รู้มันแซมมาสองเส้นสีมันประหลาดแล้วสีอีกตัวมันสีออกน้ำตาล แล้วยายดาบอกอ้าวนี่นี่เรามาถึงแล้วนี่หว่าอย่างเงี้ยโอ้โหดีใจมากแล้วก็มาเอาแล้วแล้วเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ใช่ไหมปรากฏว่าเราก็เห็นตัวเราอะนอนอยู่ในในห้องอะแล้วเสร็จแล้วอะเราก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อบอกว่าให้รีบเข้ามามันจะเช้าแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ยายดาบอกว่าบอกเข้าไงอะ บอกว่าปรากฏว่าอยู่ๆอะยายดาก็เดินเข้ามาใช่ไหม ใกล้ๆหน้าต่างอะ ปรากฏว่าตัวยายดาเหมือนมันมีแรงอะไรไม่รู้มันดูดอะ มันดูดยายดาเข้าไปเลยนะ ดูดแล้วยายดาก็เหมือนกับเข้าทางเท้าอะแล้วยายดาก็กระเด้งขึ้นมาเลยกระเด้งขึ้นมานั่งเลยนะพอกระเด้งขึ้นมาปุ๊บตัวยายดานี่เย็นเฉียบเลยยายดาน่าตกใจมากเลยบอกเฮ้ยนี่เรากลับมาแล้วเหรอวะ น้ำตาเราอ่ะที่เราร้องไห้ตรงแม่น้ำอ่ะยังเปียกหน้าเราอยู่เลย เราไม่ทำไงก็ รีบมองหลวงพ่อแล้วก็รีบจุดธูปแล้วก็ไหว้หลวงพ่อที่อยู่บนหิ้งนะขอบคุณหลวงพ่อนะ ร้องไห้แล้วก็เอาธูปอ่ะไปปักแล้วบอกว่าหลวงพ่อช่วยช่วยลูกมาใช่ไหมหลวงพ่อช่วยหนูมาใช่ไหม บอกหนูหนูหนูขอบคุณหลวงพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าหลวงพ่อไม่ช่วยหนูหนูคงหนูคงกลับมาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเคยเห็นพระพุทธรูปหน้าท่านนิ่งๆอ่ะแต่วันเนี้ยเรากลับเห็นท่านเหมือนท่านยิ้ม แต่ท่านก็หน้าเหมือนเดิมนะแต่เราเห็นเหมือนพระพุทธรูปท่านยิ้มให้กับเราอะไรอย่างนั้นอ่ะ ยายดาก็เลยได้กลับมา